เรามาชมสวนทุเรียนเขาเมื่อกี้ได้หมอนทอง เอ้ยชะนีไข่กับหลงลับแลไป
ต้นกล้วยเอียง
ต้นอ้วยต้นกล้วยเอียง <laughs> อันนี้อโวคาโด
ต้นกล้วย
อันนี้อโวคาโด
เย็นน่ะ
มันยังไม่แก่
เย็นไหมแม่
เย็นเย็นในอะโวคาโด
สวนเขาเย็นสบายมาก
โอ้สวนเขาเย็นสบายมาก โอ้เขาทำเยอะเนี่ยหลาย หลายไร่ เกือบ100ไร่ คุณยายบอกมาเดินเที่ยวได้ โอ้นู่น อ๋อเขาบอกว่านู่นในข้างในป่าโน้นตรงแท้งน้ำมีสวนทุเรียนอยู่เยอะ มีต้นทุเรียนอยู่เยอะ เขาก็จะปลูกแบบอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ อะโวคาโด มะม่วง กล้วย น้อยหน่า เมื่อกี้เจอยาย ยายบอกว่า เดี๋ยวรอบน้อยหน่าแก่มานะอย่างนี้ <laughs> กล้วยหล่น เออ โอ้กล้วยแก่แล้วเนี่ย เหลืองแล้วเนี่ย เออ
บอกยายสิ
โอ้คุณยายไม่รู้มั้งน่ะ
รอยมันหักมันอ่ะ
เออ เดี๋ยวรอบอะโวคาโดแก่ ยายบอกว่ามานะ อะโวคาโดแก่ แม่ก็กินไม่เป็นเว้ยเฮ้ย เขาบอกอร่อย โอ้ ข้างในตรงนู้น เป็นสวนแก้วมังกร นู่นนู่นนู่น
เป็นน้ำหนามนะ
น่านั่นแหละที่เป็นน้ำหนามนั่นแหละ
อันนั้นก็ต้นแก้วมังกร
ใช่ใช่โน่นโน่นโน่นก็ปลูกไว้เยอะเหมือนกันเขาทำหลายอย่างเนาะ
กล้วยเขาใหญ่มาก
นู่นไง ป่าทุเรียนเขา ป่าทุเรียน ยายบอกว่าอะไรนะต้น5 ปี แล้วมันมีลูกไหม อันนี้ต้นทุเรียน ป่าทุเรียนอีกป่า นู้นไปถึงเขา ต้นทุเรียน5 ปี อันนี้ยังไม่เป็นลูกเหรอ แล้วมันจะต้องกี่ปีเป็นลูกอ่ะ โอ้ยนกแต่แต่แวดก็
แม่อย่าเหยียบนะ
นี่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 ต้นนี้ต้นนี้เป็นลูก ต้นนี้เป็นลูก เออ มันก็มีลูกนะ นี่นี่นี่5 ปีเป็นลูก เมื่อกี้แม่มองเห็นมะม่วงลูกใหญ่เขา เออ คุณยายบอกว่าถ้าเจอต้นมะม่วงนะ เดินไปถึงต้นมะม่วงเก็บมะม่วงมากินด้วย มันมีเหลืองด้วยโอบ โอบไปดูซินะมะม่วงอะไรลูกใหญ่ใหญ่ นี่เราเดินมาถึงต้นมะม่วงเขา มะม่วงอะไรเนี่ย อ๋อ แก้วขมิ้นเหรอ ใช่ไหมใช่แก้วขมิ้นไหม ลูกมันเหมือน
โอ้ยมีเปลให้นอนด้วย
ลูกมันเหมือน <laughs> มีเป้นอนด้วย ลูกมันเหมือนแก้วขมิ้นแหละ ลูกมันเหมือนแก้วขมิ้น เออ
เปิด
เหมือนแก้วขมิ้นแหละนะ
อาจจะมานอนได้คนเดียวนะ